ตะเคคูดคู่ไปอยู่ที่ไหนรีบออกมาวายวายไอชาละวันจากทำพอจะปล้ำเมียให้รู้ได้รู้เสียงกันไปเลย
มาพบแม่วิ มาลาเมียเจ้าชาละวัง เห็นแล้วดีใจจังรู้สึกพอใจ วิมาลามาประสบพบไกลทอง ถอยออกไปพวกน้องๆเข้าไปข้างใน วิมาลาตัวปลอมเราก็ไม่ยอมแน่ ไอ้ไกลทองหน้าแกถอยไปให้ไกล อย่ามัวมาตั้งปึงนะทำเป็นวางปุ่ม โอ้พ่อไกลทองหนุ่มเข้ามาใกล้ไกล อย่ามองทำเม่นเห็นหน้าว่าวิมาลาแก พอไกลทองแท้แท้ พอแท่งใหญ่ มาเชิดชิงกันสักวันให้มันมันถึงใจ